เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมิน เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษที่เคารพทุกท่านค่ะ ข้าพเจ้า นางพัฒนา จำมั่น ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาน้อย สังกัดกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพัฒนา อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม จบปริญญาตรีสาขาการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ปัจจุบันทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 10 คนค่ะ ข้าพเจ้าขอนำเสนอบริบทของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาน้อย ดังนี้ค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาน้อย ตั้งอยู่บ้านนาน้อย ตำบลเหล่าพัฒนา อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ทำนา ทำไร่ ทำสวน ผู้ปกครองเด็กส่วนมากไปทำงานที่ต่างจังหวัด เด็กส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับผู้ปกครองที่ไม่ใช่พ่อแม่ เช่น อาศัยอยู่กับลุงป้า น้าอา ปู่ย่า ตายาย เป็นต้นค่ะ ทำให้เด็กขาดการเอาใจใส่ทางด้านการศึกษา และเด็กๆ ทุกวันนี้ติดโทรศัพท์มือถือเป็นส่วนใหญ่ ทำให้เกิดปัญหาทางการเรียนรู้ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ สืบเนื่องมาจากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 หน่วยคณิตศาสตร์แสนสนุก เรื่องการเรียนรู้จำนวนกับตัวเลข ครูให้เด็กในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 นับจำนวน 1 ถึง 10 เพื่อเป็นการตรวจสอบความรู้เดิมที่เคยเรียนมาแล้วในระดับชั้นเตรียมอนุบาล และเตรียมความพร้อมในการจัดประสบการณ์ให้ตรงกับความสามารถของเด็กแต่ละคน พบว่าเด็กสามารถนับจำนวน 1 ถึง 10 ได้อย่างคล่องแคล่ว แต่พอครูชี้ไปที่ตัวเลขและถามเด็กว่านี่คือเลขอะไร เด็กต้องเริ่มกลับไปนับหนึ่งก่อนจึงจะสามารถตอบได้ และไม่สามารถนับจำนวนให้ตรงกับตัวเลขที่ครูกำหนดให้ได้ เด็กส่วนใหญ่ยังไม่มีความพร้อมในทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ยังไม่เข้าใจความหมายของจำนวนกับตัวเลข และการเปรียบเทียบจำนวนมากกว่าน้อยกว่าได้ เด็กบางคนรู้จักตัวเลขแต่ไม่สามารถนับจำนวนจำนวนต่างๆ ได้ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงได้คิดริเริ่มค้นคว้าหาวิธีการเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาการไม่รู้จักตัวเลข และการนับจำนวนกับตัวเลขของเด็ก โดยครูได้จัดทำสื่อที่ส่งเสริมทักษะการจำตัวเลข และบอกการนับจำนวนกับตัวเลขของเด็ก รวมทั้งได้ศึกษารูปแบบการจัดประสบการณ์แบบ Active Learning ซึ่งเป็นการจัดประสบการณ์ให้เด็กมีส่วนร่วมในกิจกรรม ค้นคว้าหาคำตอบด้วยตนเอง เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง โดยมีครูเป็นผู้คอยชี้แนะ พร้อมทั้งได้ศึกษาทฤษฎี Learning by Doing ซึ่งเป็นทฤษฎีของจอห์น ดิวอี้ จึงเชื่อว่าเด็กเกิดการเรียนรู้ผ่านการเล่น และข้าพเจ้าได้ผลิตสื่อหลอดจำนวน 1-5 ประกอบการจัดกิจกรรม ฝึกให้เด็กนับจำนวน และเปรียบเทียบจำนวนผ่านสื่อที่ครูได้จัดทำขึ้น ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้เป็นอุปกรณ์ที่หาง่าย ราคาถูก เป็นสิ่งที่เด็กๆเคยเห็นและเคยเล่น นั่นคือแผ่นใสและลูกปิงปอง เด็กเกิดการเรียนรู้ผ่านการเล่น เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงผ่านสื่อที่ครูจัดเตรียมไว้ให้ ทำให้เด็กเกิดความสนุกสนานในการทำกิจกรรม อีกทั้งยังได้ส่งเสริมทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ด้านการรู้ค่าจำนวนกับตัวเลข นอกจากนี้กิจกรรมที่ข้าพเจ้าได้จัดทำขึ้น ยังได้ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กครบทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ทางด้านร่างกาย เด็กมีกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่แข็งแรง จากการทำท่าทางประกอบเพลง และมีกล้ามเนื้อมือประสานสัมพันธ์กับสายตา ด้านอารมณ์ จิตใจ เด็กมีความสุขสนุกสนานจากการร้องเพลง และได้ทำกิจกรรมผ่านสื่อที่หลากหลาย ด้านสังคม เด็กได้ทำงานร่วมกับเพื่อน ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รู้จักการรอคอย และทางด้านสติปัญญา เด็กสามารถเปรียบเทียบจำนวนมากกว่าน้อยกว่า การจำตัวเลขผ่านสื่อ การรู้จักจำนวนกับตัวเลข โดยครูได้จัดประสบการณ์ให้เด็กหยิบบัตรตัวเลขและบอกเพื่อนว่าได้เลขอะไร เมื่อเด็กรู้จักตัวเลขแล้ว คุณครูให้เด็กใช้ช้อนตักลูกปิงปองใส่ให้ตรงกับหลอดตัวเลขตามจำนวนตัวเลขที่เด็กหยิบมาได้ เด็กได้คิด วิเคราะห์ และสามารถแก้ปัญหาได้เหมาะสมกับวัย ข้าพเจ้าหวังว่าการจัดประสบการณ์หน่วยคณิตศาสตร์แสนสนุก เรื่องการเรียนรู้จำนวนกับตัวเลข จะสามารถส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลข 1 ถึง 5 และการเรียนรู้จำนวนกับตัวเลข ซึ่งเป็นการส่งเสริมทักษะทางคณิตศาสตร์ พร้อมทั้งเป็นการส่งเสริมพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้านของเด็ก เพื่อให้เด็กมีความพร้อมที่จะเรียนในระดับที่สูงขึ้นต่อไป และหวังว่าจะเป็นข้อมูลประกอบการประเมินให้กับท่านคณะกรรมการได้เป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ